ในอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาก็ยังมีอยู่แก่เขา โสดาบันเนี่ยขณะที่ทำงานจะไม่ละเลยศีล จะไม่ละเลยจิตตสิกขาจะไม่ละเลยปัญญาสิกขาเขาจะเห็นการเคลื่อนไหวของจิตเขา เขาจะละความเพลินเขาจะคอยตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติเขาจะมีปัญญาเห็นการเกิดการดับของจิต นี้คือโสตาปัตติผลการปฏิบัติจะต่อเนื่องไปตลอดทั้งวัน จะไม่อยู่แค่นั่งสมาธิเดินจงกรม แต่ก็ไม่ใช่ว่าละเลยการนั่งสมาธิเดินจงกรม เรามีเวลาเราก็เดินจงกรมนั่งสมาธิ นะเรามีกิจการงานเราก็ยังดูจิตระมัดระวังการ เคลื่อนไหวของจิตเราตลอดเวลานะ นี่คืออริยบุคคล นะ นั้นก็คำถามเรื่องของสัจฉยะก็เท่านี้นะ
ก็คงพอเข้าใจแล้วนะครับตอนนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับ สังโยชน์5และกับนิวรณ์